ท่านเห็นสิ่งมีชีวิตตัวแดงๆเหล่านี้ไหมครับ เขามาทำอะไรกัน เขาสร้างเส้นทาง อุโมงค์ดินเหล่านี้ครับ แสดงถึงความสามัคคีของเขา อย่างยิ่งใหญ่ทีเดียว โดยเขาใช้เวลา ไม่ถึงสิบชั่วโมงครับ เขาสามารถสร้างอุโมงค์เส้นนี้ เป้าหมายของเขาเพื่ออะไร เดี๋ยวเราจะพาท่านไปดูนะครับ นี่ครับ เขาสร้าง อย่างรวดเร็วเลย นี่ครับ ว่ากันว่าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้เนี่ย ถ้าเขาสู้ขึ้นมาแล้วเนี่ย ช้างทั้งตัวก็เอาชีวิตไม่รอดครับ <coughs> อย่าว่าแต่ช้างเลยนะครับ มนุษย์เราก็เช่นกันเถอะ ถ้าเราไปรังแกเขามากๆเขาอาจจะ ควบคุม พวกเราก็ได้นะครับ นี่ครับเป้าหมายของเขาคือ กล้วยลูกนี้ เราทิ้งให้เจ้าบุญรอด ซึ่งเป็น สุนัขที่ หลงเหลือจากการ น้ำท่วมตาย แล้วเขามาอยู่กับเราโดยที่เราไม่ได้เลี้ยงเขานะครับ เขามาอาศัยเราเราก็เลยให้เขาอยู่ด้วย บุญรอดก็จะกินกล้วยด้วยครับแต่รู้สึกว่ากล้วยลูกนี้จะเหลือจากที่เขากิน ก็ทิ้งไว้ ตอนหัวค่ำเราก็เห็นว่ามีกล้วยอยู่ลูกหนึ่ง แต่พอมาตอนเช้าแล้วเราก็จะเห็นว่า สิ่งมีชีวิตเหล่านี้รวมตัวกัน สร้างเส้นทางอย่างที่ว่านี้ไว้ครับ แล้วมาขนกลับไปสู่ ครอบครัวของเขา นะครับ ทำให้เราเห็นเป็น ริ้วรอยคดเคี้ยว เป็นศิลปะ จากสิ่งมีชีวิตตัวเล็กนี้ สร้างให้ขึ้นเราได้เห็น เห็นไหมครับ นี่คือความสามัคคีที่ถือว่าเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ มนุษยชาติเราควรจะ รำลึกไว้ ยึดเป็น แนวทางในการดำรงชีวิตก็ได้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีในเช้าวันใหม่ ที่ทำให้เรา ได้มีลมหายใจ ต่อสู้กันต่อไป สวัสดีครับ